นะโทษที
อ๋อกำลังถ่ายวิดีโอนะคะพี่ออย <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ ดูหน้าดูหน้า <laughs> มีความรู้สึกยังไงบ้างคะเจ้าบ่าวมีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเจ้า
ถูกบังคับมา
บีอ๋อบีไม่ใช่บี
รู้สึกเศร้าใจอ่ะ เจ้าสาวคะ
ค่ะ
เจ้าบ่าวบอกว่าโดนบังคับมาค่ะ
ใช่โดนบังคับมา
ต้องมา
ต้องมานะ จะได้มีรูปติดหน้างาน โอเคป่ะ
โอเคตอนนี้อีกแวบหนึ่ง
นะ
ตอนนี้ขออีกไม่เกิน5 นาที อีก5นะโอเค มือปาไปโดนเลยวะโทรศัพท์ดัง
เอายกแยก
ตรงไหนต่อคะ
ขยับต่อแล้วเดินไป มันก็จะมีตรงนี้ใช่ป่ะ
เดินไปอ่ะ
ต้องไป ไม่ถ่าย
<laughs> ใช่เหรอ
ยิ้มหน่อยเอาอ้อทำหน้าเมื่อกี้โอเคสวยครับ
สวยค่ะ
โอเค ไม้ถ่ายวิดีโอยัง โอเคเยี่ยม
จะตัดเสียงออกนะ
จ้า เดี๋ยว ไล่งับกันใหม่ อันนี้ก็คือแย่งงับให้ได้ ก็ น้ำกิ่งลงมานิดนึงได้โอเคแล้วแย่งงับให้ได้เลย โอเคพร้อมเริ่มเลย เอ้ย โอเคขอบคุณครับ ได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ พร้อมแล้วเดินมาได้เลยครับ
อ่ะ
จุงมือมองหน้าหน่อยยิ้มเล่นกันหน่อย
มา ยิ้ม ยิ้มแล้ว ยิ้ม
เยี่ยมมาหน่อยโอเค
ดูหน้ายอยดิ
เหมือนเจ้าบ่าวโดนลาก โอเค
มาไม้ไหน
เหนื่อยไหม
อืม
อ้าวโอเค
มานี้
ไปนะครับโอเคเอาค้างไว้เอาค้างไว้1
มาไม้นี้
2พี่ออยยิ้มหน่อยครับ1 2โอเค
ยิ้มไม่ดี ยิ้มไม่ดี
ป๋าเวลาจะโฟกัสต้องกดอะไรวะ
กดชัตเตอร์ เดี๋ยว ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ได้ไปป๊าไม่ต้องยิ้ม
มันวืดอ่ะ
ต้องหมุนโฟกัสเอง
หมุนยังไง
อันนี้ถ่ายยัง
วีโออยู่เนี่ย
มาแป๊บนึงนะ มาเลย ดีมากครับมาเลยต่อเลย รับเลย
โอ้ยหมดขึ้น
เยี่ยมครับ
<laughs> เหนื่อยยังกินน้ำไหม
ที่เท่าไหร่กล้อง
ครับพี่
ไม่หลังกลัว ทำอะไร
เฮ้ย
โอ้นี่มา มาสิกูนี่
โอ้น้องโอ้น้องทำมานี่มาให้น้องมันดูก่อนให้น้องทำให้ดู ให้น้องเหรอเอาไม้ไหนอะ ไม้ให้น้องนะ แบบตามแบบตาม ดูน้องทำนะ
มา
เอ้า ไม่ได้พี่ออยดิหาเอ้ย กูเล่นเป็นไหมถามกูเล่นเป็นไหม
โอ้ยฟาโตด้วยอ่ะ
มือสองรอบแล้วอีพาเชื่อมาดิ ใช่ไหมทำไงวะ
เออ
ไงวะ
โยนโยน